The sun is warm on my skin. The air is clean and light. No need for shoes or worries in this gentle.
นี่นะครับ ดูจากบรรยากาศนะครับ นี่ ข้างหน้าเขารถเข็นแคมป์นะฮะ เออ มีกระตงกระติกของกูนี่ รถเข็นลูก กระเป๋านม แพมเพิร์ส
ไม่มีที่ไปบางนี้ได้ไหมพี่นะ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
โบที่ได้ครับ
จำผมได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่
เฮ้ย มันต้องถอดนี่ไง
สำหรับท่านที่เดินเข้ามาในบริเวณ
หมวกมันปิดความหล่ออยู่ วันนั้นที่ไปแล้วก็เอาไปให้เซ็นเกมการ์ด ohana ที่ไปถ่าย
หรือว่าขวดแก้วนะคะ
มีของมาขายด้วยนะวันนี้นะ
อลูมิเนียมนะคะ สามขวดมาแลกรับฟรีนะคะ
แล้วอู๊ดมาไหมครับ
หนึ่งขวดใหม่นะคะ วันนี้เรามี
เฮ้ย โอ้โห เนี่ย เออ เดี๋ยวเดินมาหาอู๊ดก่อน
แล้วก็อิชิตัน
ที่ไปบางนี้ได้ไหมพี่นะ
โอ้ ขอบคุณมากนะครับ
โบที่ได้ครับ
จำผมได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่
เฮ้ย มันต้องถอดนี่ไง
สำหรับท่านที่เดินเข้ามาในบริเวณ
หมวกมันปิดความหล่ออยู่ วันนั้นที่ไปแล้วก็เอาไปให้เซ็นเกมการ์ด ohana ที่ไปถ่าย
หรือว่าขวดแก้วนะคะ
มีของมาขายด้วยนะวันนี้นะ
อลูมิเนียมนะคะ สามขวดมาแลกรับฟรีนะคะ
แล้วอู๊ดมาไหมครับ
หนึ่งขวดใหม่นะคะ วันนี้เรามี
เฮ้ย โอ้โห เนี่ย เออ เดี๋ยวเดินมาหาอู๊ดก่อน
แล้วก็อิชิตัน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงกันเลยเหรอ
ใช่ครับ เพิ่งนั่งร้านเสร็จ
นี่ วันนี้นะฮะ คุณดิวเขาจะไปขึ้นโชว์ตูดเวทีที่ 4 นะครับ
<laughs> โชว์ตัว
สำหรับ
โชว์ตัว
อ๋อ โชว์ตัวนะครับผม ไม่ เราดูคลิปเขาแล้วมันไม่ค่อยเห็นตัว เห็นแต่ตูดเขา
อ๋อ ตูดดังกว่าหน้าอีกผม
<laughs> เพราะว่าทางเดียวกันนะฮะ ชอบโชว์เหมือนกัน
ครับผม
นี่ แล้วก็ใครมาก็แวะมาที่บูธ ohana ได้
ใช่ครับผม มีของขายมากมายนะครับ
เอา ผมอยากได้ของเติมนะฮะ
เอาของเติม เดี๋ยวรอพี่อู๊ดแป๊บนึง พี่อู๊ดกำลังมา มีแน่นอนครับ
มีแน่นอน ครับผม ได้ เดี๋ยวเจอกันนะน้องนะ